พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาเรียกว่า พิธีศีลศักดิ์สิทธิ์ มี7ประการ คือ 1. ศีลล้างบาป หรือศีลจุ่ม ผู้นับถือศาสนาคริสต์ทุกคนต้องผ่านพิธีศีลล้างบาปเสียก่อน จึงจะเป็นชาวคริสต์ที่สมบูรณ์ นิกายโปรเตสแตนต์เรียกว่าศีลจุ่ม การรับศีลล้างบาป รับได้ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วไม่ต้องรับอีกจนตลอดชีวิต แม้จะเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอื่น ภายหลังกลับมานับถือศาสนาคริสต์อีก ก็ไม่ต้องรับศีลล้างบาป ที่เรียกว่าศีลล้างบาป เพราะคริสตศาสนาเชื่อว่า มนุษย์ทุกคนมีบาปติดตัวมาตั้งแต่เกิด ที่เรียกว่าบาปกำเนิด บาปนี้ติดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งตามพระคัมภีร์เก่า กล่าวไว้ว่า มาจากมนุษย์คู่แรก คือ อดัมและอีฟ การล้างบาปทำได้โดยเอาน้ำรดที่หน้าผาก จะให้ผู้ใดเป็นผู้ล้างบาปให้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวคริสต์ด้วยกัน เมื่อเอาน้ำเทรดหน้าผาก ให้กล่าวว่า ฉันล้างท่านในนามของพระบิดา พระบุตร และพระจิต นอกจากนั้นเป็นพิธีประกอบอาจทำหรือไม่ทำก็ได้ เช่น การสวดมนต์รับศีล และการอดอาหาร เป็นต้น 2. ศีลกำลัง เป็นพิธีกรรมที่แสดงถึงสัมพันธภาพระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ ผู้ให้ศีลโดยปกติต้องมีตำแหน่งเป็นพระสังฆราช และผู้รับศีลต้องอยู่ในวัยที่รู้เหตุรู้ผลแล้ว อายุระหว่าง 9 ถึง 14 ปี พิธีนี้พระสังฆราชจะเอามือทั้งสองวางที่ศีรษะของผู้รับศีลเจิมหน้าผากด้วยน้ำมันมะกอก เป็นรูปกางเขนและประกาศว่า ผู้รับศีลนั้นเป็นผู้ได้รับความรอดในนามของพระบิดา พระบุตร และพระจิต ศีลมหาสนิท ฝ่ายคาทอลิกเรียกว่าศีลมหาสนิท ฝ่ายโปรเตสแตนต์เรียกว่ามิสซา เป็นพิธีกรรมเพื่อน้อมจิตระลึกถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูบนไม้กางเขน ผู้ที่สมควรรับศีลนี้ต้องเป็นผู้ที่เชื่อ หรือยอมรับว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน แสดงว่าเป็นการร่วมกับฝ่ายจิตและวิญญาณระหว่างพระเยซูกับชาวคริสต์ เป็นการยอมรับว่าพระเยซูมาสถิตอยู่ในกายตน ก่อนเข้าพิธีต้องมีการเตรียมใจ มีเจตจำนงซื่อตรง แต่งกายสุภาพ และต้องอดอาหารเพื่อรับศีล ก่อนรับศีลต้องสวดมนต์ภาวนา โดยสวดบทแสดงความเชื่อ แสดงความไว้วางใจในศีล บทแสดงความทุกข์ถึงบาป และความรักต่อพระองค์ ตลอดจนแสดงความปรารถนาดีที่จะรับศีล พระผู้ทำพิธีจะแจกขนมปังและเหล้าองุ่น ซึ่งมีความหมายถึงเนื้อและเลือดของพระเยซู ปัจจุบันแจกแต่ขนมปัง เพราะมีผู้เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ส่วนนิกายโรมันคาทอลิก ถือว่าขนมปังและเหล้าองุ่นเป็นเนื้อและเลือดของพระเยซูจริงๆ ส่วนนิกายโปรเตสแตนต์ถือว่าพระเยซูเสด็จมาประทับท่ามกลางพิธี และขนมปังก็คือขนมปัง ไม่ใช่เนื้อของพระเยซู
4. ศีลแก้บาปหรืออภัยบาป เป็นพิธีที่ชาวคริสต์ได้สำนึกว่าตนได้ทำบาปลงไป จะต้องไปหาบาทหลวง เพื่อสารภาพถึงการทำความผิดนั้น และขออภัยโทษจากพระเจ้า บาทหลวงในฐานะผู้แทนของพระเจ้า จะเป็นผู้ยกบาปนั้นให้ การที่จะได้รับอภัยบาปจากพระเจ้า ก็ต่อเมื่อมีความสำนึกผิดอย่างจริงใจ ส่วนโทษของบาปหรือบาปกรรมที่ติดตัวไป หาได้หมดสิ้นไม่ จนกว่าจะชดใช้สิ้นด้วยการทำดี 5. ศีลเจิมผู้ป่วย เป็นพิธีที่ทำเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้ป่วย และศีลนี้จะรักษาโรคทางกายให้บรรเทาเบาบางหรือให้หายได้ หากพระเจ้าทรงเห็นว่าจะเป็นประโยชน์แก่วิญญาณของผู้รับศีลนั้น ในการทำพิธีนั้น พระผู้ทำพิธีจะให้ศีล ด้วยการเจิมน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ตามร่างกายของผู้ป่วย เช่น ที่ตา หู จมูก ปาก มือ และเท้าของผู้ป่วย พลางสวดอ้อนวอนขอให้พระเจ้าโปรดอภัยบาปนั้นอันได้กระทำลงไปแล้วแม้ด้วยอวัยวะดังกล่าว 6. ศีลบวชเป็นบาทหลวง เป็นพิธีที่เจ้าอาวาสในวัดทำให้แก่ผู้เข้าพิธีบวช เพื่อจะเป็นพระในศาสนาคือบาทหลวง และมอบอำนาจที่จะทำหน้าที่สงฆ์ต่อไป การเป็นพระสงฆ์ในศาสนาคริสต์ถือเป็นกิจอันยิ่งใหญ่ และเป็นเกียรติอันสูงส่ง เพราะพระสงฆ์จะบำเพ็ญกรณียกิจแทนพระเยซูคริสต์ เพื่อเป็นสิริมงคลของพระเจ้า และเพื่อความอยู่รอดของวิญญาณ 7. ศีลสมรส เป็นศีลซึ่งรวมชายหญิงคู่หนึ่งต่อพระพักตร์พระเจ้าเพื่อจะได้สร้างครอบครัวชาวคริสต์ที่สมบูรณ์ต่อไป สามีภรรยาจะอยู่ร่วมกันได้ต้องมีความรักและซื่อสัตย์ต่อกัน ยอมรับลูกทุกๆคนที่พระเจ้าประทานมาให้ พิธีแต่งงานต้องทำต่อหน้าพระสงฆ์ เจ้าอาวาส หรือผู้แทน และต่อหน้าพยานอีกสองคน ซึ่งพิธีจะทำในโรงสวด โดยคู่บ่าวสาวหมอบลงหน้าแท่นบูชา รับพรจากพระผู้ทำพิธี เป็นการประกาศความรักและความซื่อสัตย์ระหว่างตนให้พระเจ้าทรงทราบ ศีลทั้งเจ็ดนี้ถือปฏิบัติกันทั้งนิกายโรมันคาทอลิกและนิกายออร์ธอดอกซ์ ส่วนนิกายโปรเตสแตนต์นับถือเฉพาะศีลล้างบาปและศีลมหาสนิทเท่านั้น